สวัสดีค่ะ วันนี้วันอังคารที่ 2 เดือนธันวาคม พศ 2568 ดิฉันนางสาวนฤพรบุญโต วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องกิจกรรมร่วมใจภักดี ถวายความอาลัยแก่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ต่อจากนี้เราจะพาไปติดตามชมวิธีการดำเนินงานของพวกเรากันค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ อยากทราบว่าทำไมผอ.ถึงได้อนุมัติโครงการนี้คะ
โครงการนี้นะคะตอนที่แรกที่คุณครูนำเสนอมา ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ถวาย การน้อมรำลึกต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชชนนีพันปีหลวงนะคะ ซึ่ง ในโอกาสสวรรคตนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ สมควรที่จะต้องทำแล้วก็แสดงความ กตัญญูต่อพระมหากรุณาธิคุณของท่านค่ะ
แล้วผอ.มีความคิดเห็นอย่างไรกับโครงการนี้คะ
โครงการนี้นะคะก็หนึ่งเลยถือว่าเป็นโครงการที่ปลูกฝังให้นักเรียนเรามีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วก็รำลึกถึง ความที่ท่านมีพระมหากรุณาธิคุณต่อเรานะคะ แล้วอันที่สองก็คือการที่ทำโบเพื่อถวาย ความน้อมรำลึกเนี่ยนอกจากเป็นการแสดงความรักจงรักภักดี แล้วก็แสดงถึงว่านักเรียนเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจแบ่งปันค่ะ ก็คือนอกจากที่ทำเพื่อตัวเองแล้วก็ยังทำโบเนี่ยเพื่อไปบริจาคให้กับคนอื่น ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะปลูกฝังนักเรียนให้มีค่านิยมทางด้านคุณธรรมและจริยธรรมค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ คือท่านรองมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกิจกรรมนี้หรอคะ
กิจกรรมที่เราทำโบกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รู้สึก ภูมิใจแล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่เด็กนักเรียนรุ่นใหม่ เห็นความสำคัญของ พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน นะคะ เป็นการเชิญชวนหรือเป็นการไว้อาลัยนะคะ เป็นการไว้อาลัยให้กับเสด็จพระองค์ท่านนะคะ
ค่ะ แล้วท่านรองหวังว่านักเรียนจะได้รับประโยชน์และคุณค่าในด้านใดเป็นพิเศษไหมคะ
ผลที่จะได้รับก็คือเด็กนักเรียนจะได้เข้าใจ และเห็นความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีต่อประเทศบ้านเรา นะคะ ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ก็เป็นสถาบันหลักเป็นสถาบันหนึ่ง เด็กนักเรียนรุ่นใหม่ๆจะได้เล็งเห็น ในสิ่งเหล่านี้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะยากเย็นเพียงใด ไม่เคยท้อถอย จะเนิ่นนานเพียงใด ไม่ เคยเปลี่ยนใจ สิ่งเดียวที่มายืนยันคือความรักอัน
อยากทราบว่าการทำโบในครั้งนี้ค่ะ คุณครูคาดหวังว่านักเรียนจะได้คุณค่าและประโยชน์ในด้านใดเป็นพิเศษไหมคะ
ก็คือนักเรียนก็จะได้มีส่วนร่วมในการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ ซึ่งเป็นการแสดงถึงความสามัคคีและความจงรักภักดีต่อบุคคลสำคัญของประเทศ
สองแขนโอบกอดทั้งแผ่นดิน ด้วยกายและใจที่ทุ่มเท และด้วยรัก แม่คือผู้หญิงของแผ่นดิน สองแขนโอบกอดทั้งแผ่นดิน ด้วยกายและใจที่ทุ่มเท และด้วยรัก แม่คือผู้หญิงของแผ่นดิน
จะขออนุญาตนะคะ คืออยากจะถามว่า คือรู้สึกอย่างไรคะ เกี่ยวกับกิจกรรมนี้ของโรงเรียนวังโมกข์พิทยาคมค่ะ
เป็นกิจกรรมที่ดีนะคะ ในการที่เรามีส่วนร่วมในสังคม
อ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้กระตุ้นในประชาชนเขาได้
ค่ะ
รับรู้มีส่วนร่วมด้วยเนาะ
ค่ะ
เพราะบางคนชาวบ้านห่างไกลอาจจะไม่ค่อย รับรู้ข่าวสารเท่าไหร่ ก็เป็นสิ่ง ที่ทำให้สังคมเรายังดู น่าอยู่ยังเป็นสังคมที่ ยัง ยึดถือพระมหากษัตริย์อยู่
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ก็ขอบคุณที่ นักเรียนมีส่วนช่วย
ค่ะ
ดุจดังดอกไม้ สดใสชื่นใจเมื่อยามได้ยน งามกิริยา ทุกเวลาทุกแห่งหน จิตใจ อ่อนโยนของแม่ช่างงดงาม มั่นคง ดุจดังภูผา ปะทะ
รู้สึกยังไงเกี่ยวกับกิจกรรมนี้ของโรงเรียนวังโมกข์พิทยาคมเหรอคะ
หมายถึงอันเนี้ยเหรอไว้อะไรอ๋อก็ดีอะนะเป็นแบบอย่าง
ใช่ค่ะ
ของอันเนี้ยหมายถึงว่าเราเทิดทูนนับถือเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนว่าไว้อะไร
ค่ะ
แต่พระราชินี พระแม่ พระแม่อะไรอะพระแม่พันปีของเมืองไทยเนาะ
ค่ะ
มันก็โอเคอะ อันนี้มีค่าใช้จ่ายอะไรไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีโอเคดีมากเลยลูกโรงเรียนทำดีมาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ คุณครูมีความคิดเช่นไรคะ จึงได้นำเสนอโครงการนี้แก่ผอ.
ในความคิดของคุณครูนะครับ ก็คืออยากมีส่วนร่วมในการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะฮะในการถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยของเราครับ
แล้ววัตถุประสงค์ที่จัดโครงการนี้ขึ้นคือเพื่ออะไรเหรอคะ
คือคุณครูก็อยากส่งเสริมให้สนับสนุนให้คณะครูบุคลากรของเราเนี่ยรวมถึงนักเรียนโรงเรียนวังโมกข์พิทยาคมเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ ในการถวายความอาลัยแด่บุคคลสำคัญของประเทศนักเรียนได้ใช้ความรู้ที่เรียนมาเนี่ยในเรื่องของงานประดิษฐ์เนี่ย มาเป็นทักษะในการใช้ชีวิตประจำวันของเราได้ด้วยครับ
ค่ะ แล้วคุณครูหวังว่านักเรียนจะได้ประโยชน์หรือคุณค่าทางด้านใดเป็นพิเศษไหมคะ
สิ่งแรกก็คือด้วยให้นักเรียนเนี่ยได้รู้สึกสำนึกรักในส่วนของชาติศาสนารัฐศาสตร์สถาบันพระมหากษัตริย์ของเรานะครับ นักเรียนเนี่ยได้รู้จักกระบวนการทำงานร่วมกันนะครับ เกิดความสามัคคี มีความเสียสละ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าผลงานมันสำเร็จออกมาได้เนี่ยก็เกิดความภาคภูมิใจในตัวเองครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ คุณครูรู้สึกอย่างไรคะที่กิจกรรมของเราสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีตามจุดประสงค์ที่ตั้งไว้
ค่ะ ในนามตัวแทนของคณะคุณครูนะคะ ก็รู้สึก ดีใจมากค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งเนาะในการไปมอบส่งมอบริบบิ้นนะคะ ให้กับประชาชนในพื้นที่ในอำเภอของเราก็คืออย่างน้อยได้เป็นส่วนหนึ่งเนาะในการแจกริบบิ้นนะคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ กิจกรรมนี้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ